วันอังคารที่ 3 สิงหาคม 2021 ในเช้าวันนี้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในบูชาขอบพระคุณจากหนังสือกันดารวิถีต่อไปนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เราจะ ก้าวเดินไปด้วยกัน พร้อมกับประชาชนประชากรของพระเจ้าและมีข้อคิดต่างๆมากมาย จากหนังสือกันดารวิถีทั้ง 36 บท ขอเท้าความหน่อยนะครับว่าเรามีหนังสือปัญจบับหรือพระคัมภีร์ เล่ม 5 เล่มแรกนั้นสำคัญมากนะครับก็คือปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีและเราก็จะก้าวต่อไปถึงเฉลยธรรมบัญญัติที่เป็นคำปราศัยทั้งหมดของโมเสส แต่ทว่า เราได้ยินแล้วว่าหนังสือเล่มนี้บางคนเรียกว่าหนังสือแห่งการบ่น ใน 36 บทนี้บทที่ 1 บทที่ถึงบทที่ 4 นั้นเป็นเรื่องการบริหารจัดการ จากภูเขาไซนายและเดินทางไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา ส่วนบทที่ 5 ถึงบทที่ 25 นั้นยาวมากทีเดียวเป็นเรื่องของการบ่นที่ประชาชนนั้นบ่นต่อว่าผู้นำต่อว่าทั้งหลายทั้งปวงบ่นทั้งเรื่องอาหารการกินบ่นสารพัดที่จะบ่นได้ แล้วก็เสียงบ่นนี้ก็ไปถึงพระเจ้า ตลอดเวลานะครับแล้วหลังจากนั้นบทที่ 26 ถึง 36 ก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการใหม่ ที่จะเข้าสู่ดินแดน แห่งพันธสัญญาแต่มีข้อคิดมากทีเดียวนะครับว่าอย่างที่เรียนไปแล้วได้เล่าให้ฟังไปหลายครั้งเหมือนกัน ว่าด้วยความจริงแล้วจากภูเขาไซนาย ไปสู่แผ่นดินใหม่ที่พระเจ้าสัญญาไว้ นั่นก็คือที่ราบของโมอับ ด้วยความจริงใช้เวลาเดินด้วยเท้า เป็นเวลาเพียง 11 วันมากที่สุดก็ 2 อาทิตย์หรือ 14 วัน แต่ไฉนจึงกลายเป็นวนเวียนวกวนเวียนเวียนไปเวียนมาอยู่ในทะเลทราย ถึง 40 ปี นี่แหละครับเป็นข้อที่เราจะต้องมาคิด ก็เพราะว่าสังคม คนเรานั้น ก็ไม่คือแตกแยกไม่มีความสามัคคี ด้วยกันและพระเจ้าจำเป็นจะต้องสอนบทเรียนชีวิตเขาเขาก็จึงวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ วนเวียนเหมือนกับพายเรืออยู่ในอ่างคือไม่ไปสู่จุดหมาย สักที และก็เป็นชีวิตของเราเหมือนกันเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ติดอยู่การที่เรายึดติดกับตัวเองการบ่นนี่เป็นโรคติดต่อประเภทหนึ่งนะ คือแม้จาก คนสองคนสามคน แล้วมันก็จะเป็นโรคติดต่อเป็นแบบไวรัสเลยเป็นแบบ pandemic แล้วก็กระจายไปทั่ว ก็ไม่ต่างอะไรกับการบ่นนี่ก็คือการนินทาว่างั้นเถอะการนินทาว่าร้าย ต่างๆนานามันเป็นโรคติดต่อที่มันติดง่ายทีเดียว มันเป็นแบบ กระจายอยู่ในอากาศแล้วมันก็ไปสู่ บุคคลอื่นทำให้ห่างจากความจริงที่เป็นและก็เป็นการพูดลับหลังนินทาผู้อื่นอะไรมากมายทีเดียวนี่ก็คือลักษณะหนึ่ง ของการบ่น แต่วันนี้อยากจะให้ข้อคิดที่เราได้ฟังจากพระวจนะของพระเจ้า จะมี3บุคคลนะครับที่เรา เริ่มได้ยิน มากขึ้น เราต้องย้อนหลังไปหน่อยหนึ่ง ว่าจาก3บุคคลที่เป็นพี่น้องกันมีใครบ้างครับขอกล่าวไว้ที่นี่ก็คือมีมิเรียม มีอาโรนแล้วก็มีโมเสส3คนนี้ด้วยความจริงเป็นพี่น้องกัน ในหนังสืออพยพเราจึงเห็นเรื่องราวเรื่องนี้ตั้งแต่ที่โมเสสแปลว่าผู้ที่ถูกดึงให้รอดจากการจมน้ำตาย และช่วงนั้นเอง มิเรียมเนี่ยที่เป็นพี่สาวมิเรียมในที่นี้ก็คือมิเรียมในพระธรรมเดิมเลยนะครับเป็นพี่สาวของอาโรนกับโมเสส เขาก็เป็นความคิดไว จะช่วยน้องชายให้รอดชีวิตได้อย่างไร เขาจึงให้แม่เนี่ยสานตะกร้าต้นกกแล้วก็ยาด้วยชัน ยาด้วยยางไม้แล้วก็เอาน้องชายคือโมเสสนั้นไปปล่อยเพราะช่วงนั้นฟาโรห์ต้องการที่จะฆ่าเด็กชายทุกคน ให้ตายไปเพราะว่ากลัวมากที่จะมี ประชาชนชาวยิวเพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยเฉพาะ ผู้ชายเด็กผู้ชายเราก็ได้ฟังเรื่องนี้จากอพยพมาเรียบร้อย แต่ตอนนี้สิ มันปัญหาก็คือว่าเอ๊ะทั้งที่มิเรียมเนี่ยที่เป็น พี่สาวของอาโรนกับโมเสส เกิดอะไรขึ้น วันนี้เขาเริ่มบ่นเหมือนกันเป็นคนที่บ่น ฉะนั้นเราจึงมาคิดถึงเรื่องนี้กันนะครับแม้ว่าพี่น้องกันเกิดมาในสายเลือดเดียวกันแต่ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมิเรียมนี่เป็น มีจุดแข็งในชีวิตที่พอจะคิดได้นะเวลานี้ก็คือเป็น ผู้หญิงที่ฉลาด คิดไวทำไว ในภาวะโดยเฉพาะภาวะที่มีสถานการณ์คับขัน ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นคนคิดไว และก็ปฏิบัติทันที ในภาวะที่โดยเฉพาะถูกกดดันต่างๆในชีวิตนี่จุดเด่นของมิเรียม และเขาเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถสูงทีเดียว จึงใช้ความสามารถของตัวเองในสังคมสมัยนั้น แม้ว่าแลดูว่า เราเคยได้ยินว่าผู้หญิงจะ มีความสามารถน้อยแต่ไม่ใช่แต่เขาเป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นผู้นำ มีความสามารถสูงเพราะอย่างเช่นเหตุการณ์เวลาอพยพชาวยิว2 ล้านกว่าคนเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยโมเสส กับอาโรนอาโรนนี่เป็นพี่ชายแต่ว่าเป็นสมณะ มาจากตระกูลเผ่า ชาติพันธุ์เลวี แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งแหละส่วนมิเรียมทำอะไรครับโดยเฉพาะหลังจากผ่านทะเลแดงแล้ว มิเรียมเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นศิลปินนะครับเป็นนักแต่งเพลงเราจึงมักจะเห็นรูปของมิเรียมเนี่ยที่ถือคล้ายๆรัมมนา เป็น ที่เต้นรำ ของธรรมเนียมชาวยิวเขาจะนำพวกบรรดาสตรีนำประชาชน ให้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า มิเรียมที่แต่งเพลงสรรเสริญพระเจ้ามากนะครับ เขาจึงมี ถือรัมมนา เป็นศิลปินเต้นรำเก่งมากเต้นรำนี่สรรเสริญพระเจ้าถวายพรแด่พระเจ้าอันนี้แหละคือจุดเด่นของบุคคลนี้ของพี่สาวของโมเสส แต่ถ้าว่า วันนี้เรามาเห็นจุดอ่อน ของมิเรียมเนี่ยแล้วเป็นจุดอ่อนของความเป็นมนุษย์ทุกคน เพราะอะไรครับแล้วมิเรียมตัดสินใจพลาด ก็เนื่องจากว่าเกิดความอิจฉาเล็กๆอิจฉาใหญ่ๆแหละ กับน้องชายตัวเองก็คือโมเสส เพราะโมเสสนี่กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจ เมื่อมีอำนาจสูงเนี่ย ก็คล้ายว่าได้ เรียกว่าติดต่อกับพระเจ้า สัมพันธ์กับพระเจ้าต่างๆนานา ฉะนั้น มิเรียมอาจจะน้อยใจ ก็จึงไปคุยกับ น้องชายอาโรนที่เป็นสมณะเอ๊ะ มีเฉพาะโมเสสเท่านั้นเองเหรอที่เขาสามารถที่จะได้รับบัญชาจากพระเจ้า และก็ทำไมตัวฉัน ไม่กับอาโรนนี่ไม่ได้ติดต่อโดยตรงฉะนั้นเสียงเรื่องนี้จึงเป็นซุบซิบนินทากันมากมาย ไอ้ด้วยความที่น้อยเนื้อต่ำใจอาจจะผสมผสานกับความ อิจฉาน้องชายที่ ไปไกลเหลือเกิน ทั้งที่ตัวเองเป็นผู้ช่วยให้รอดจากน้ำ แต่ตอนนี้เนื่องจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจึงบ่น เริ่มบ่นมีเรียมเริ่มบ่นและประชาชนก็ได้ยินเสียงนี้ไปทั่วทีเดียวนะครับฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เรามีประชุมมากมายทีเดียว เราก็มีไมค์ถือไมค์ลอยที่เสียบไว้กับกระเป๋าเสื้ออย่าลืมปิดไมค์นะครับ เวลาบางคนไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซุบซิบนินทาว่าร้ายคนอื่นเสียงไมค์มันออกสาธารณะเหมือนกัน อันนี้เช่นเดียวกันนะครับว่ามิเรียมตอนนั้นเวลาเขาพูดเรื่องนี้แต่พระเจ้าได้ยินเสียงบ่นของมิเรียมนะ ได้ยินจึงวันหนึ่งจึงให้มิเรียมอาโรนแล้วก็โมเสสเนี่ยมาเฉพาะพระพักตร์ที่พลับพลา ที่เต็นท์นั่นแหละ แล้วด้วยเหตุนี้ มิเรียมก็ต่อว่าแต่พระเจ้าจึงตรัสโดยตรงว่าอย่าอิจฉาน้องชายโมเสสพระองค์มีบัญชาโดยตรงให้เป็นผู้นำแค่ว่าเราอย่าไปคิดแผนการเอง เพราะมิเรียมกับอาโรนนี่ชอบคิดแผนการเองแม้กระทั่งการสร้างรูป วัวเคารพอะไรต่างๆก็กลายเป็นสนับสนุนส่งเสริมประชาชนไป ฉะนั้น พระเจ้าจึง เห็นแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นต้องให้มีความเชื่อพระเจ้ารู้บทบาทของแต่ละบุคคลอย่างดี ฉะนั้นบทบาทของโมเสสณเวลานี้ก็คือนำประชาชนให้ออกไป ทีนี้การวิจารณ์ของ มิเรียมเนี่ยน่าจะเป็นบทสอนสำหรับชีวิตของเราเพราะว่าด้วยความจริงแล้วหาที่ติโมเสสแทบไม่ได้ เพราะว่าโมเสสเขาผ่านชีวิตมามากมายและพระเจ้าก็เลือกเขา จึงไปหาจุดอ่อน ของแต่ละบุคคลไปหาจุดอ่อนของโมเสสเพราะเมื่อหาความผิดไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ไปดูจุดด้อยจุดอ่อนอะไรของโมเสส ด้วยความจริงแล้วก็ไม่ใช่เป็นจุดอ่อนหรอกเพราะว่า ครั้งหนึ่งโมเสสได้แต่งงานกับลูกสาว ของเยโธ ชื่อซิปโปราถ้าเราจำได้และต่อมาซิปโปราก็ตายไปนะครับ และหลังจากนั้นโมเสสก็ได้ภรรยาอีกคนหนึ่งแต่เป็นชาวเอธิโอเปียน เป็นแล้วด้วยเหตุนี้แหละ แค่ว่ามีเรียมก็เอาจุดอ่อนเนี่ยแหละมาตำหนินี่ไงไปแต่งงานกับหญิงเอธิโอเปียนหญิงต่างชาติกลายเป็นเอาเรื่องส่วนตัวแค่ว่าในสังคมปัจจุบันของเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าในสังคมใดไม่ว่าในสังคมทางภาคการเมืองสังคมศาสนาจักร พยายามที่จะบางคนมีนิสัยที่จะไปหาจุดอ่อนของคนอื่นไปหาชนักของคนอื่น ไปดูซิเขาพลาดอะไรความเป็นมนุษย์นี่ทุกคนมันมีความผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นการงัดแงะ เป็นการ นินทาใส่ความนี่บางทีเป็นธรรมชาติมนุษย์บางคนเก่งเรื่องนี้ ก็ชอบไปหาสิ่งที่เขาบกพร่องแล้วก็เอาจุดนั้นมาเป็นเครื่องมือในทางที่ผิด และวันนี้มิเรียมก็จะใช้จุดเนี้ยที่จะไปโจมตีน้องชายของตัวเองก็คือโมเสสนั่นเองว่าไปมีภรรยา ชาวเอธิโอเปียน ซึ่งแต่แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไร เพราะว่าภรรยาคนแรกได้ตายไปแล้วซิปโปรา แล้วก็ขณะเดียวกันปัญหาก็คือทำไมต้องไปกีดกันว่าเอาหญิงอื่นมา แต่ก็ทำอะไรโมเสสไม่ได้ แต่พระเจ้า จึงบอกว่าด้วยที่ มิเรียมเนี่ยทำผิดพลาดอย่างขนาดหนัก ที่ไปตัดสินผู้อื่น แล้วก็ทำให้ความเสียหายในชุมชน แบบนี้แหละ จึงเขา กลายเป็นโรคเรื้อน แต่ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ โมเสสแทนที่ จะสะใจ สมน้ำหน้า กับพี่สาวตัวเองดีแล้ว ที่ปากไม่ค่อยดี ที่มัวแต่ไปจับผิดคนนู้นคนนี้คนนั้น ทั้งที่ตัวเองก็เป็นผู้นำนะครับ เป็นผู้นำสตรีที่สำคัญมากทีเดียว มีพรสวรรค์มากมายทีเดียว แต่เหตุไฉนจึงใช้ พรสวรรค์ แล้วก็การเป็นผู้นำอย่างผิดๆเพราะต้องถือว่า มิเรียมเป็นผู้นำคนหนึ่ง พระเจ้าจึงให้กลายเป็นโรคเรื้อน แล้วก็โมเสสก็ไม่ได้สะใจเลย โมเสสสงสารพี่สาวตัวเอง โมเสสจึงวิงวอนต่อพระเจ้า ขอเมตตา พี่สาวจึงหายจากโรคเรื้อน อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ ที่เราต้องคิด ว่าเราเห็นคนที่มาทำร้ายเรา ที่กลั่นแกล้งเรา ที่มีอคติต่อเรา เราก็ตอบสนองแบบโมเสสก็แล้วกัน ก็คือภาวนาให้เขา เราก็ไม่ได้สะใจไป หรือว่าสมน้ำหน้า หรือสาปแช่ง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าโมเสสก็ภาวนาวอนขอพระเมตตาพระเจ้า ด้วยเหตุนี้แหละ จึงทำให้ทั้งมิเรียมทั้งอาโรนจึงเห็นว่าโอโมเสสนั้นเป็น ผู้สำคัญจริงๆนะครับ นี่เป็นเรื่องหนึ่ง และขออนุญาต ย้อนความมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะขอติดค้างตรงนี้ว่าการจัดขบวนในการเดินเนี่ย จัดการบริหารให้ก้าวเดินไปด้วยกัน คน2 ล้านกว่าคน เมื่อสำรวจประชากรมีผู้ชายถึง 600,000 กว่าคนนะครับ 603,550 คนเนี่ยสามารถออกรบได้ เขาต้องจัดขบวนต่างๆมากมายทีเดียว ที่จะเข้าสู่แผ่นดินใหม่ นี่แหละเป็นที่ไปที่มาของหนังสือกันดารวิถีหรือหนังสือ Number Number แปลว่าตัวเลข ตัวเลขนี่หมายถึงเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องของวิชาคณิตศาสตร์อะไร แต่ว่าการสำรวจประชากรนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือการจัดขบวนการเคลื่อนขบวนไปสู่แผ่นดินใหม่นั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่าย การนำพระศาสนาจักรของสันตะปาปาฟรานซิสก็ไม่ง่าย เพราะว่าจะต้องมีลักษณะที่จะต้องเป็นเอกภาพ ถ้าเกิดการแตกแยกความสามัคคีเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นแหละเป็นช่องทางที่ซาตานและปีศาจจะเข้ามายุยงได้ตลอดเวลา และวันนี้เราให้ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ มีศูนย์กลางก็คือพระพลาที่ประทับพระเจ้า และสมณะก็คือตระกูลเรวีจะอยู่ใกล้ จากนั้นก็จะมีสี่ทิศเหนือใต้ออกตก และเหนือใต้ออกตกตรงนี้แหละ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นธง ธงอันหนึ่งก็คือสิงโต ธงอันหนึ่งเป็นรูปหัววัว ธงอันหนึ่งเป็นรูปหัวคน ธงอันหนึ่งเป็นรูปนกอินทรีและนี่ที่มาจะพัฒนามาจนกระทั่งเราเห็นสัญลักษณ์พระวรสารทั้งสี่ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกัน จะขออธิบายเมื่อมีโอกาสนะครับ แต่วันนี้ขอกลับอนุญาตกลับไปฟังเรื่องราวในพระวจนะของพระเจ้าที่บันทึกโดยแมทธิว หลังจากพระเยซูคริสต์นั้นได้เลี้ยงประชาชนมากมายแล้ว เราได้ยินมาหลายครั้งแล้ว แต่พระเยซูคริสต์รู้เจตนารมณ์ของพวกนี้ ที่เขาติดตามพระเยซูคริสต์เพื่อเรื่องกินอย่างเดียว ก็คือว่าเป็นเพื่อนกิน เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นั้นคงจัดหาอาหารให้กินได้ เขาไม่ต้องทำงานก็มีกินว่างั้นเถอะ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงหลบ แล้วพระองค์ไปภาวนาแล้วบรรดาศิษย์ก็ล่องเรือไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ และจึงเกิดพายุใหญ่ พระเยซูคริสต์ก็เห็นเรื่องนี้แล้ว พระองค์จึงเสด็จมาดำเนินอยู่เหนือน้ำ และวันนี้ด้วยความจริงต้องมีเรื่องอธิบายมากนะครับ แต่ว่าอยากจะพูดจุดสำคัญ จุดสำคัญก็คือ บรรดาศิษย์นี้จำพระองค์ไม่ได้ จึงคิดว่าเป็นผี แต่ปีเตอร์หรือว่าเปโตรนั้นเป็นคนที่กล้ามากนะครับ กล้าทีเดียวจึงบอกว่าถ้าเป็นพระอาจารย์จริงๆเนี่ย มีบัญชาสั่งให้หม่อมฉันหรือให้ปีเตอร์เนี่ยเดินบนน้ำสิ แล้วก็เดินจริงๆนะ เขาเดินไปจริงๆไปพบพระเยซู แต่เขาจะจม เมื่อจะจมเขาก็ร้องเรียกให้พระเจ้าช่วย และพระเยซูคริสต์จึง ช่วย จูงมือขึ้นมา แล้วเขาก็รอด แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็ตำหนินิดหนึ่ง ว่าทำไมความเชื่อน้อยเหลือเกิน ทำไมอยู่ด้วยกันมาด้วยกันความเชื่ออย่างน้อย และจุดที่เราจะต้องน่าจะคิดวันนี้นะครับ ที่ปีเตอร์หรือเปโตรจมน้ำเนี่ย ก็เพราะอาจจะสาเหตุหนึ่งมั่นใจตัวเองสูงเกินไป เพราะตัวเองเป็นชาวประมง ตัวเองนั้นช่ำชองมาก ทำไมล่ะ ก็ไว้ใจตัวเองจึงมองแต่ตัวเอง มองแต่ตัวเองว่าเป็นคนเก่ง เมื่อมองตัวเองสายตาก็ละจากพระเยซูคริสต์ เมื่อละจากพระเยซูคริสต์ก็จมน้ำฉันใดฉันนั้นนะครับวันนี้เรากำลังเผชิญกับความทุกข์มากมาย กับสถานการณ์โรคระบาดที่มันทำให้เราต้องสั่นคลอนต่อความเชื่อทำให้เราเหมือนกับจะถอดใจเราไม่อยากจะเชื่อแล้ว แล้วพระเยซูคริสต์หายไปไหน ก็แบบเดียวกันวันนี้เราต้องยื่นมือไป ขอพระเยซูคริสต์ช่วยแล้วที่สำคัญสุดเราอย่าละสายตาไปจากพระองค์เลย เราอย่าละสายตาแบบปีเตอร์หรือเปโตรถ้าเราละสายตาเราก็จม เพราะในวันนี้เราคิดว่าเรามีความสามารถสูง โดยเฉพาะ เราต้องคิดนะครับผู้นำทั้งภาครัฐผู้นำศาสนาจักรผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้าน ทุกคนต้องไตร่ตรองต้องคิดอย่างดีว่าเรามั่นใจตัวเองอย่างไรถ้าเรามั่นใจตัวเองสูงเกินไปคิดว่าความสามารถมาจากตัวฉันตัวเราเนี่ยมันก็จมน้ำแหละ ฉะนั้นสายตาเราต้องไม่พลาด เราจะต้องไม่สั่นคลอน เราจะต้องไม่ไว้ใจในโครงการหรือการวางแผนของเราทั้งสิ้น ได้ขอสายตาของเรากับสายตาของพระเยซูคริสต์นั้น ต้องสื่อถึงกันแสดงออกถึงความเชื่อที่เรามี และนี่แหละฮะก็เลยอยากจะให้เป็นข้อคิดสำหรับเราในเช้าวันนี้ วันนี้พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับพ่อภาวนาเป็นพิเศษสำหรับหมอนัทแล้วก็ น้องต๊อบพัชรมณี ที่เป็นครอบครัวใหม่เพราะเขาอยู่แนวหน้าที่ไปช่วยบุคคลที่ติดโควิดติดโรคระบาดและภาวนาสำหรับแพทย์ทุกคนพยาบาลทุกคนเราสูญเสียนางพยาบาลสูญเสียแพทย์ไปหลายคนเราจะสูญเสียบุคลากรไปมากแล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับตอนนี้แต่ละวันมีคนจากไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลาแล้วก็มีคนที่เสียสละมากเอาชีวิตตัวเองเข้าเสี่ยงเราก็จะไม่ละสายตาของเราเราจะไม่จมน้ำแบบเปโตรนะครับเราจะเพ่งสายตาไปที่พระเยซูคริสต์ภาวนาสำหรับครอบครัวที่ขอคำภาวนาในวันนี้และพ่อจะไม่เอ่ยชื่อทุกคนนะครับแต่ว่ามีคนเขียนมาขอคำภาวนาพ่อก็จดเอาไว้แล้วก็วางไว้บนแท่นในการถวายบูชามิสซาทุกเช้า แล้วก็ขอ พระเจ้าอวยพรสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับวันที่3สิงหาคมและผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคมทุกคน และเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาร่วมกันในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าฟังเสียงคำภาวนาของเราและขอพระองค์ได้ช่วยเราอย่าให้ความเชื่อเราคลอนแคลน และเราจะก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ อาเมน